ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับหวังทงกระซิบว่าพวกเขาใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่อยู่ในระดับวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดหรือไม่ แต่ทำไมมันดูแข็งแกร่งจริงๆ แต่เจ้าตัวเขียวในร่างมนุษย์นี้คือยังไงกัน เขามีสายเลือดยักษ์โบราณหรือไม่ แน่นอนว่าหัวเว่ยเฮาไม่สามารถตอบคำถามของหวังตงได้ แต่ทว่ามู่เอินสามารถตอบได้ เสียงอันอ่อนโยนของผู้อาวุโสมู่เอินดังขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่เจ้าเห็นนั้นไม่ใช่แค่วิญญาณยุทธการต่อสู้ธรรมดาธรรมดาแต่มันประสานเข้ากับความเข้าใจอันบริสุทธิ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเราเอง และถูกฉีดเข้าไปในวิญญาณยุทธการต่อสู้ด้วยพลังวิญญาณ ระดับ เก้าสิบห้า พลังอันทรงพลังที่เปิดเผยในกายแท้วิญญาณยุทธเป็นวิธีที่วิญญาจารย์สามารถใช้ได้ ส่วนคนผู้นั้นถูกเรียกว่าอสรพิษเฒ่า และเขาเป็นเจ้าสำนักของสำนักกายา วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็คือร่างกายนั่นเอง สำนักกายางั้นเหรอหรือว่าหัววีเฮาตกใจเมื่อได้ยินคำว่า สำนักกายาคำคำนี้ และในขณะเดียวกันเขาก็นึกถึงประสบการณ์ครั้งก่อนของเขาในเมืองชิงหลัว มู่เอินกล่าวว่าใช่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อเจ้า อัจฉริยะผู้ครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ร่างกายและวิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุดนั้นคุ้มค่าแก่การเดินทางมาหาและข้าคิดว่าพวกเขามีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยหวีเฮาวันนี้ข้าอยากจะพูดตรงๆ สำนักกายาได้ศึกษาวิญญาณยุทธการต่อสู้ร่างกายมานับพันปี และอาจกล่าวได้ว่าไม่มีใครในโลกนี้เทียบเคียงพวกเขาได้ ข้าเชื่อว่าพวกเขาต้องมีวิธีที่จะทำให้ดวงเนตรวิญญาณของเจ้าปรากฏขึ้น และมีการปลูกครั้งที่สองขึ้นมา ให้ดวงเนตรวิญญาณของเจ้าทรงพลังยิ่งขึ้น หากเจ้าเลือกที่จะออกไป โรงเรียนของเราจะไม่ตำหนิเจ้า หากเจ้าเลือกที่จะอยู่ เจ้าควรจะเห็นว่าโรงเรียนของเราจะฝึกฝนเจ้าอย่างเต็มที่ในแง่ของการฝึกฝน วิญญาณยุทธการต่อสู้ให้เจ้าไปถึงขั้นสูงสุด และโรงเรียนของเราก็มีข้อได้เปรียบมากกว่า แต่ทว่าถ้าเจ้าเลือกที่จะไป ข้าก็จะไม่ว่าอะไรกับเจ้า ข้าสามารถที่จะเจรจากับสำนักกายาได้ เมื่อได้ยินผู้อาวุโสมู่เอินพูดแบบนั้นหัววีเฮาก็พูดโดยไม่ลังเลเลยสักนิดว่า ท่านผู้อาวุโสโม่เพราะข้าสร้างปัญหาให้กับโรงเรียน แต่ทว่าข้าไม่อยากจะออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้เลย ข้าได้เป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์แล้วตราบใดที่ โรงเรียนไม่ยอมแพ้และต้องการข้าให้เป็นสมาชิกของโรงเรียนต่อไป ข้าก็จะเข้าร่วมกับโรงเรียนต่อไป และข้าก็ยังเป็นศิษย์ของสำนักถังด้วย ข้าจะเปลี่ยนใจได้อย่างไร ในตอนนี้หากไม่มีอาจารย์เสี่ยวหยาและศิษย์พี่ ข้าก็คงไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ใด และโรงเรียนซือไรเคอร์เป็นที่ที่ข้าต้องการที่จะอาศัยอยู่ นอกจากนี้ ข้าไม่คิดที่จะทิ้งโรงเรียนซือไรเคอร์ไปเลย เด็กดี เจ้าเป็นเด็กดีมากจริงๆ เสียงของอาจารย์มู่เอินเริ่มดีใจมากขึ้น และด้วยความใจดีของเขายังมีความหนักแน่นอีกด้วย ในขณะนี้ เสียงคำรามอันดังสนั่นก็ระเบิดขึ้นบนท้องฟ้าทันที และผู้นำสำนักกายากับผู้อาวุโสสวนก็เริ่มที่จะเข้าหากันแล้ว ด้วยรัศมีหนึ่งร้อยลี้ ท้องฟ้าทั้งหมดได้เปลี่ยนสีไปจากการต่อสู้ของพวกเขา ฝั่งหนึ่งเป็นสีเหลืองเข้ม อีกด้านหนึ่งเป็นสีเขียวเข้มอันโดดเด่น ทั้งสองครองท้องฟ้าฝั่งหนึ่งและตำแหน่งที่สีทั้งสองตัดกันนั้น มาพร้อมกับการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายนี่คือการแข่งขันอันน่าสะพรึงกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริง ในกลางอากาศ เมื่อเห็นว่าเทพเจ้าวัวเท่าเทียซึ่งเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของผู้อาวุโสสวนวิ่งไปข้างหน้า และแสงสีเหลืองที่อยู่ด้านหลัง ก็พุ่งไปเหมือนคลื่นขนาดใหญ่ ยักษ์เขียวเข้มที่ถูกแปลงร่าง โดยผู้นำของสำนักกายาวิ่งเข้าไปในอวกาศ อย่างก้าวกระโดดและทักทายกับผู้อาวุโสสวนทันใดนั้นทั้งสองก็ปะทะกันกลางอากาศในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโรงเรียนซือไรเคอร์หรือฝั่งสำนักกายา เหล่าพลังทั้งหมดที่ลอยอยู่ในกลางอากาศในตอนแรก ก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วและแต่ละคนก็ลงสู่พื้น แรงกดดันแห่งความหวาดกลัวร่องหล่นลงมาจากท้องฟ้าในพริบตาและต่อเนื่องไปจนถึงระยะหนึ่งร้อยเมตรจากพื้นดินก่อนที่จะสลายไป นี่ไม่ใช่ความไร้สามารถของมหาอำนาจทั้งสองในอากาศแต่เป็นผลจากการควบคุมโดยเจตนาของพวกเขา ท้ายสุดแล้วไม่มีใครอยากที่จะส่งผลกระทบต่อคนของตนเองยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าอสรพิษเฒ่ายังไม่ตาย และไม่มีความหมายที่จะต่อสู้กับผู้อาวุโสส่วนถึงครานั้น หัวหวีห้าหวังตงและเซลเซลทั้งสามคนที่อยู่บนพื้นก็ยังคงตัวสั่นใบหน้าซีดเซียว การบังคับที่น่าสะพรึงกลัวนั้นราวกับท้องฟ้าถล่มลงมา นี่หรือคือการต่อสู้ระหว่างสุดยอดพลัง ปรากฏว่าพลังของมนุษย์สามารถไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้ ดวงตาของหัวหวีเฮาเต็มไปด้วยความตกตะลึงก่อนหน้านี้ เขาไม่เคยคาดคิดว่าพลังของวิญญาจารย์จะถึงระดับนี้ นี่มันเกินกว่าที่เขาจะรับรู้ถึงความสามารถของวิญญาจารย์ของเขาเสียอีก เขาเคยเห็นการฝึกฝนของหมาเซียวเถาและไต้เย่าเหิง จักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนชั้นยอด แม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าเขามาก แต่ก็ยังทำให้เขาได้เห็นถึงช่องว่างได้และในเวลานี้ความแข็งแกร่งที่ผู้อาวุโสส่วนและวิญญาจารย์อสรพิษเฒ่าในสำนักกายาแสดงออกมาทำให้หัวหวีเฮาไม่อาจประเมินค่าได้ และเขายังไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของระดับนั้นเลย เสียงของผู้อาวุโสมู่เอินไม่ดังอีกเลยและไม่ได้อธิบายอะไรให้กับพวกเขาฟัง ปล่อยให้ทั้งสามคนจ้องมองไปที่ท้องฟ้าและเงียบๆไว้ เหตุผลที่พวกเขาได้รับอนุญาตให้อยู่ข้างนอกแทนที่จะเข้าไปในศาลาเทพสมุทรก็เพื่อให้พวกเขาพิจารณาการต่อสู้อันน่าตกตะลึงนี้อย่างจริงจัง การต่อสู้อันยิ่งใหญ่เช่นนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นได้แม้แต่ครั้งเดียวในทวีปโต้หลัวสำหรับวิญญาจารย์รุ่นเยาว์ความรู้นี้ก็ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าเช่นกันในขณะนี้บนท้องฟ้ามีร่างสีขาวปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของผู้อาวุโสซวนหันหน้าไปทางผู้นำของสำนักกายาและพูดขึ้นว่า ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังตามหาข้าอยู่งั้นเหรอคนที่ปรากฏก็คือเสี่ยวโจเขาปรากฏตัวขึ้นและถามเจ้าคือเฉียนเหลินงั้นเหรอผู้นำสำนักกายามองไปที่เสี่ยวโจและถามใช่ข้าเองเสี่ยวจูตอบเจ้าฆ่าศิษย์ของสำนักกายาของข้างั้นเหรอ ดวงตาของผู้นำสำนักกายามองไปที่เสี่ยวจูอย่างเย็นชาใช่เสี่ยวจูตอบอย่างชัดเจน เจ้ารู้ไหมว่าการฆ่าศิษย์สำนักกายาของข้านั้นต้องแลกด้วยอะไร ผู้นำสำนักกายามองเสี่ยวจูด้วยสายตาเย็นชาเขาเห็นว่าเสี่ยวจูเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาและพลังของเขาไม่น่าจะแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ และทำไมเขาต้องสนใจด้วยล่ะ เจ้าหนูน้อยข้าได้ยินมาว่าหัวหวีเฮาเป็นศิษย์ของเจ้าหากเจ้ามอบเขาให้กับข้า ข้าจะเก็บร่างของเจ้าไว้ผู้นำสำนักกายากล่าวอย่างโหดเหี้ยม เจ้าก็รู้ว่าหัวหวีเฮาเป็นศิษย์ของข้าแล้วเจ้าจะต้องพูดอะไรอีกล่ะเสี่ยวจูพูดผู้นำสำนักกายาพูดขึ้นว่ามีกฎเกณฑ์ในสำนักกายาวิญญาจารย์ทุกคนที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้กายาถือว่าเป็นศิษย์ของสำนักกายาโดยอัตโนมัติ หากศิษย์ของเจ้ามีวิญญาณยุทธการต่อสู้กายาก็ได้โปรดส่งเขามาให้ข้าโดยเร็วมิฉะนั้นอย่าโทษว่าข้าไม่สุภาพอย่าลืมสิว่าข้ามีฉายาว่าอะไร หากข้าปล่อยพิษออกมาจากร่างกายของข้าโรงเรียนของเจ้าก็จะต้องฮ่าฮ่า เสี่ยวจูหัวเราะเยาะและพูดว่าจริงๆงั้นเหรอเจ้าจะทำได้หรือไม่เสี่ยวโจมีท่าทีเฉยเมยผู้นำสำนักกายาพูดขึ้นว่าเจ้าคิดว่าชายชาราคนนี้ไม่กล้าที่จะโจมตีโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเจ้าจริงๆงั้นเหรอถ้าเจ้าทำได้ก็ลองดูสิทันทีที่คำกล่าวนี้ถูกเปิดเผยทุกคนในสำนักกายาก็มองที่เสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจ นี่มันเย่อหยิ่งเกินไปแล้วแม้แต่ตำแหน่งราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ยังทนพิษของเขาไม่ได้ชายหนุ่มคนนี้จะหยุดยั้งเขาได้อย่างไรพวกเขาไม่น่าที่จะเชื่อเลยเอาละเจ้าหนูน้อยในเมื่อเจ้าอยากตายข้าจะทำให้เจ้าตายเองจากนั้นผู้นำสำนักกายาก็ปล่อยแสงสีเขียวอันทรงพลังและทันใดนั้นก๊าซพิษที่รุนแรงก็กลายเป็นมังกรพิษและพุ่งเข้าหาเสี่ยวโจ เสี่ยวโจยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆในชุดขาว เมื่อพูดถึงพิษอมตะเขาไม่แสดงท่าทีที่จะหลีกเลี่ยงมันและไม่มีร่องรอยของการกระทำดังกล่าวด้วย เมื่อเห็นว่ามังกรพิษกำลังจะโจมตีร่างกายของเสี่ยวโจทันที เสี่ยวโจไม่หลบปล่อยให้มังกรพิษโจมตีเขา ท่านอาจารย์ทันใดนั้นหัวหวีเฮาก็อุทานออกมาหวังตงและเซียวเซียวก็ได้ชมฉากนี้ด้วยความประหลาดใจเช่นกันแม้แต่ใบหน้าของผู้อาวุโสส่วนยังประหลาดใจอย่างมากเพราะเขารู้ว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถหยุดผู้นำสำนักกายาที่ปล่อยพิษออกมาได้ ฮ่าฮ่าเมื่อท่านเจ้าสำนักของเราวางยาพิษแล้วแม้แต่เทพเจ้าก็ยังช่วยได้ยากเจ้าเด็กคนนี้โง่มากถึงขั้นยืนกรานที่จะเจอพิษของท่านอาจารย์ของเราเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ยังมีรอยยิ้มที่มั่นใจบนใบหน้าของอสรพิษเฒ่าเขารู้ว่าแทบไม่มีใครในโลกนี้สามารถที่จะทนพิษของเขาได้เมื่อก๊าซพิษสลายตัวรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของผู้นำสำนักกายา รอยยิ้มบนใบหน้าของผู้นำสำนักกายาเริ่มหยุดนิ่งลงอย่างช้าๆเพราะเขาเห็นว่าเสี่ยวโจยืนนิ่งและมองดูเขาอย่างเงียบๆโดยไม่มีบาดแผลใดๆ มันจะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้เจ้าถูกฆ่าวางยาพิษดังนั้นเจ้าจะปลอดภัยแบบนี้ได้ยังไง ผู้นำของสำนักกายาไม่เชื่อสายตาของตัวเองเจ้าคิดว่าพิษของเจ้ารุนแรงมากงั้นเหรอเสี่ยวจูถามอย่างสบายเสี่ยวจูเคยแข็งแกร่งด้วยพิษร้อยชนิด แม้หลังจากกลายเป็นเทพแล้วก็แทบจะไม่มีพิษใดที่สามารถทำร้ายเขาได้แม้ว่าพิษจะทำร้ายเขาได้แต่การกำเนิดชีวิตใหม่ของเขาสามารถฟื้นฟูเขาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาจึงไม่กลัวพิษใดๆ เจ้าได้ดำเนินการไปแล้วตอนนี้ก็ถึงตาข้าบ้าง เสี่ยวจูพูดเบาๆพร้อมกับยกมือซ้ายขึ้นอย่างช้าๆมีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงดังสนั่นเขาเห็นแท่งน้ำแข็งค่อยๆแข็งตัวบนท้องฟ้าปิดผนึกน้ำแข็งไว้ทันทีทันใดนั้นผู้คนในสำนักกายาก็ประหลาดใจอย่างยิ่ง พวกเขาโดนแช่แข็งงั้นเหรอนี่มันเป็นไปไม่ได้ในขณะนี้ลูกศิษย์ของสำนักกายาพูดขึ้นว่าท่านเจ้าสำนักท่านเจ้าสำนักช่วยข้าด้วย เสี่ยวจูมองดูพวกเขาและพูดอย่างเบาๆว่าไม่มีใครสามารถช่วยพวกเจ้าได้ และแม้แต่ผู้นำสำนักของพวกเจ้า เมื่อพูดเช่นนั้นน้ำแข็งบนร่างของผู้นำสำนักกายาก็แพร่กระจายออกไปอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้คนในสำนักกายาทั้งหมดแข็งตัวเสี่ยวจูแค่แช่แข็งพวกมันไว้เฉยๆไม่ได้ฆ่าพวกมันเพราะพวกเขาไม่ได้มีความผิดอะไรมากมายและหากพวกเขาไม่ใช่วิญญาจารย์ในตอนนี้พวกเขาคงจะจบสิ้นไปแล้วเช่นกัน ในขณะนี้มุ่งเอินบินมาหาเสี่ยวจูอย่างช้าๆและพูดขึ้นว่าคู่ควรกับการเป็นเทพเจ้าน้ำแข็งจริงๆเจ้าจะไม่ตายเพราะพิษน้อยๆแบบนี้แม้ว่าจะเป็นข้าข้าก็ยังใช้ความพยายามอย่างมาก เอาละเขามาที่นี่เพื่อตามหาข้าและหวีเฮาแน่นอนว่าข้าจะต้องดำเนินการบางอย่างเสี่ยวจูพูด ผู้อาวุโสมู่เอินยิ้มโดยไม่พูดอะไรเสียงของผู้อาวุโสมู่เอินลอยมาและพูดขึ้นว่าเศร้าเจ๋อเจ้าไปปลอบใจผู้คนในเมืองสำหรับคนอื่นๆกลับไปได้แล้วตกลงครับยานเช่าเจ๋อตอบรับอย่างเคารพก่อนที่จะบินหนีไปทันทีณที่เมืองซือไหลเคอร์คืออาณาเขตของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ยังเป็นรากฐานของโรงเรียนซือไหลเคอร์อีกด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันแปลกประหลาดเกินไปและจำเป็นต้องมีใครสักคนมาควบคุมสถานการณ์โดยรวมหัวหวีห้าวหวังตงและเซลเซลยังไม่ฟื้นตัวจากความตกตะลึงครั้งก่อนในเวลานี้ ผู้อาวุโสโม่ผู้อาวุโสสวนทักทายด้วยความหดหู่เล็กน้อย ผู้อาวุโสมู่เอินยิ้มเล็กน้อยพลางกับพูดว่าทำไมเจ้าหดหู่งั้นเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าสู้ไม่ได้งั้นเหรอและเสี่ยวจูมาช่วยเจ้างั้นเหรอผู้อาวุโสสวนรีบกล่าวว่าคือว่าผู้อาวุโสมู่มันไม่ใช่เช่นนั้นในขณะนี้ผู้อาวุโสมู่มองไปที่เสี่ยวจูและพูดอย่างแผ่วเบาว่าข้ารู้ว่าเจ้าสามารถปกป้องโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้แต่ก็เข้าใจว่าเจ้าเป็นคนที่ไม่ยอมถูกจำกัดดังนั้น หากวันหนึ่งข้าตายไปแล้วโปรดปกป้องโรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วย เสี่ยวจูมองไปที่ผู้อาวุโสโม่และพูดขึ้นว่าตกลงข้าสัญญาเสี่ยวจูพูดทันใดนั้นผู้อาวุโสโม่ก็แสดงสีหน้าที่รู้สึกดีใจออกมาและพูดว่าเอาละหลังจากอะไรๆก็ผ่านไปแล้ววันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ดีจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ